เอามาครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมเหรียญนี้ก็ปลอมนะคะ ทุกคนเหรียญปลอมค่ะเหรียญนี้ไม่แท้นะคะคือเนื้อเขาไม่ใช่เนื้อนิกเกิลเห็นไหมเหลืองใช่ไหมคะนี่แหละเขาเป็นเนื้อประมาณอัปปาก้าค่ะเนื้อเขาผิดผิวเลยผิดเนื้อเลยอันนี้แล้ว ตัวหนังสือเขาก็เบลอเห็นไหมคะเขาไม่ชัดเนี่ยคดไปคดคดมาตัวหนังสือเบลอไม่คมชัดนะคะเนื้อก็ผิดแล้วข้างหลังนะคะปะเอ่อปั๊ม ปั๊มแบบ แบบอ่าเป็นปืดอะไม่ ไม่คมชัดสละสลวยอะเหมือนแบบติดกันเป็นพืชหมดเห็นไหมคะดูหางดูทุกสิ่งอย่างอะนะคะเหรียญนี้ไม่แท้ ไม่แท้นะเหรียญปลอมนะมีเกินสิบบล็อกค่ะเพราะฉะนั้นจะกำหนดมาจุดเดียวเลยไม่ได้ว่าส่วนมากเลยคือเน้นเนี่ยเขาดูหางกันดูหางสิดูหางสิหางคดหางตรงอะไรเงี้ยใช่นะก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่ดูเบื้องต้น เบื้องต้น หาง เนี่ยหางคดเนี่ยค่ะหางคด หางหางตรงกลางอ่ะคดซ้ายคดขวาบิดอ่ะนะคะก็คือไม่แท้แล้วก็ดูส่วนอื่นๆอีกขนาดเหรียญนี้เนี่ยยังปลอมเลยไหมเนี่ยสองเหรียญนี้นะคะเหรียญปลอม ค่ะ อย่างครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะแท้รับสามสิบบาท ครุฑ เฉียงรับสิบบาทครุฑตรงรับ ยี่สิบบาทครุฑ หนึ่งบาทรับยี่สิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับแปดสิบบาทค่ะเหรียญครุฑรับทุกเหรียญนะคะ อันนี้ครุฑบาท ครุฑห้าบาท ครุฑห้าบาทเขาก็จะมีครุฑตรงครุฑเฉียงเนาะอันนี้ห้าบาทครุฑ เฉียง ห้าบาทครุฑเฉียงปีสองห้าสองศูนย์ค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบบาทนะคะเขาจะมีสองพศนะห้าบาทครุฑเฉียงสองสองกับสองศูนย์ รับซื้อเท่ากันเออเหรียญครุฑนี้ปลอมค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรอันนี้คิดให้ไปก่อนแต่บอกเลยว่าเหรียญนี้ปลอม รู้ได้ไงว่าปลอมใช่ไหมคะคือเหรียญปลอมอ่ะเขา ปกตินะคะเขาจะสอดไส้ทองแดงใช่ไหมคะเขาจะสอดไส้เขาจะเป็นแผ่นโลหะนิกเกิลนะคะแต่อันนี้เขาไม่ได้เป็นแผ่นโลหะเขาเป็นเคลือบเฉยค่ะเหมือนชุบข้างในเนี่ยเป็นทองแดง เป็นเหรียญทองแดงแต่ โอ้เอียงด้วย <laughs> เอียงนะคะแต่ปลอมนะคะเอียงไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ ปลอม ค่ะ เขาเขาเป็น เหรียญทองแดงแล้วเขาเอานิกเกิลมาไอเอาแบบผิวฉาบไปเฉยเคลือบไปเฉย นะคะ เนี่ยเขาก็จะลอกออกมาเป็นนี้ถ้าเป็นของแท้เขาจะเป็น ถ้าเผาไฟยังไม่ลอกเลยเผาไฟยังพองออกมาเลยอันนี้นะคะ ทองแดงเขาบวมข้างนอกออกมา บวมปูดออกมาเลยนะคะสองสองและสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาท ครุฑ